คุณเปิดตัวไป
ค่ะ
โอ้โห
เออ
อืมทุกคนว้าวเวอร์
อิจฉาไหม
อิจฉาค่ะ เออ
<laughs> ที่ถามนี่คือ
อิจฉาค่ะ
ไม่น่า
อันนี้ประโยคคำถามหรือประโยคขิง
ไม่น่า นอแบบนี่เมื่อเช้าดื่มน้ำขิงมา ดีค่ะ มีความสุขดี happy ดี
เป็นไงเขาเขาโดนแบบพอเปิดตัวเรา feedback มาถึงเขายังไงบ้างคะ
ก็ก็มีแฟนคลับวิ่งตามที่พารากอนเลย
เออ
ใช่วิ่งตามไปถ่ายรูปเขานะ ไม่ได้ถ่ายรูปมิน เออเหมือนถ่ายรูปมินมานานแล้วแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะล้อเล่นล้อเล่นเขาถ่ายรูปมินก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูป
หลังหลังจากวันนั้นเหตุการณ์ เหตุการณ์วันนั้นหลังจากที่กลับบ้านไปแล้วคุยอะไรกันยังไงบ้าง
ก็ก็เป็นความเงียบๆอ่ะไม่ได้คุยอะไร ก็คือพอเสร็จงานก็เออขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้พูดถึงข่าวอะไรมากอืม
เขาเขินไหมครับคุณ
เขินแหละเออมันก็เป็นอาการที่แบบก็เขินแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แต่ไม่กล้าแสดงออก
มินว่ามินว่าเป็นใครก็ต้องเขินไหมอ่ะเออแบบอยู่ดีก็ต้องโดนจับขึ้นเวทีแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไลน์ใช่ไหมในโทรศัพท์ของทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วเพื่อนๆก็คือแคปมาในวันถัดมา
อืม
เออก็หลังจากเราลงข่าวกันนะเนาะเออก็เพื่อนที่ เอ แบค สมัยเด็กๆอาจารย์ที่ เอ แบค เอ่อญาติญาติอะไรก็แคปจอมาอะไรเงี้ย
ส่วนมากคนโดนแซวหนักคือคุณ
ใช่ ก็กรี๊ดว่าแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยยินดีด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใครจริงๆคือหมายถึงว่าเราช่วงที่แบบค่อยๆขยับขยับความสัมพันธ์อ่ะเราเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมาทรงไหนแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ได้พูดกับใครเลยแล้วเหมือนพอวันนึงพูดอ่ะทุกคนก็กรี๊ดกันแบบกรี๊ดกันทั้งตระกูลเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม
เออ มินว่ามันก็ถึงคือเป็นเพื่อนกันมาสิบปีแล้วถ้าถามถึงเรื่องของนิสัยใจคอมันมันมันปิดกันไม่มิดแล้วเออเราก็ปิดอะไรเขาไม่มิดเราเหมือนกัน <laughs> เขาก็รู้จักเราดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักกันเพราะว่าสมัยเป็นเพื่อนกันก็เจอกันไปบ้านกันปกแบบเหมือนก็เอาของให้กันสวัสดีกันปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอญาติญาติเห็นญาติญาติก็ชอบแล้วก็เพื่อนในอดีตที่เคยเชียร์ คือเออคือในอดีตเนี่ยมีเพื่อนเชียร์หลายคนว่าแบบทำไมไม่เลือกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยเราก็บอกบ้าเหรอเป็นเพื่อนกันอย่าพูดอย่างงี้นะมันแบบ มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่สมัยก่อน
พอวันพอวันนี้ย้อนกลับไป
สุดท้ายก็คือสิ้นสุดทางเพื่อน
สุดท้ายคือฉันกลืนคำพูดเข้าไปเลยค่ะ คือแบบเออมันก็เป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกว่าทุกคนยินดีกับเราเออแล้วเราก็ขอบคุณกับสิ่งที่เขาแล้วตอนนี้ทุกคนก็แบบ happy มากอยากให้มีงานงานแบบข่าวด
แต่
มีไหมี
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ต้องไปถามเขาสิเออ
เอ อแต่คุณพร้อมไหมครับคุณ
ว่ามินก็
นิวไซมาก
ยังยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ว่างอยู่นะ
แต่ก็ยกนะยังไม่เท่าไหร่แต่ยกมายกมาปาดผม
เออ ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ว่าง
standby อ่ะ standby ไว้
เออ
อาจจะต้องทำเล็บทุกวัน
เออ
ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะแสดงว่า
ขึ้นหน้าขยมผมรอทุกวันไหมครับคุณ
เออโอ๊ยไม่ไหวเหมือนกันไม่ไหวช่วงนี้งานเยอะไม่ไหว
แสดงว่ามินก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะเรื่องแต่งงาน
ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยวเปิดกล้องเรื่องหนึ่งแล้วก็
อืม
แล้วก็ถ่ายให้มันให้มันเรียบร้อย
ก็ไม่น่ามีปัญหานะคุณถ้าเขาคุกก่อนแล้วก็หาเลิกทีหลังไงคุณ
ใช่ไหม
ก็ทำงานไปแต่งงานไป
เออ
เออ
แต่คิวแล้วขอเลยคิวจบวันไหนขอเลย
ใช่ไหมต้องถามเขาสินี่เราเป็นผู้หญิงไงเออหรือว่าเราจะเป็นผู้หญิงยุคใหม่
ไม่เราต้องส่งสัญญาณไงว่าเราก็พร้อมแล้วนะเขาก็
เราคุกเอง
อืม
จะได้แบบเริ่มไง
เออ มินว่าเขาเขารู้แหละหมายถึงว่าเราก็คุยกันตลอดว่าแบบเออชีวิตอย่างบางวันมินก็เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเหนื่อยก็จะแบบเขาก็จะรู้ว่าเราเหนื่อยเขาก็จะไม่ไม่ไม่พยายามพุชเราไปในที่ที่เรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
มันมีนุ้งมันมีแบบ
ปกติเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์เก่งไหมคะ
เก่งเก่งมาก คือปกติจะไม่ค่อยมีใครเซอร์ไพรส์มินได้นะ เพราะมินจะชอบเซอร์ไพรส์คนอื่น
อืม
แล้วจะจับ trick ได้ว่าใครอะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย สมมติวันเกิดเราอย่างเงี้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
คุณจับโป๊ะคนเก่งอย่างนี้เหรอคุณ
<laughs> จับโป๊คนเก่งแล้วแบบ
อืม
เขาอะเป็นคนเดียวที่เซอร์ไพรส์เราได้
ไอ
เออทันทันกันทันกัน
เอาล่ะ
อ่า
อืมเขาก็ทันเราอะไรอย่างเงี้ย
มันมี moment ไหนที่แบบเวลาไปเที่ยวด้วยกันมันแบบว่าคุณต้องระวังเอ๊ะตลอดเวลาไปว่าอุ๊ยวันนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
จะมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าช่วงเนี้ยยังเออช่วงนี้มินทำงานเสร็จมินก็จะสลบ
อืม อืม
สลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณได้บอกเขาไหมว่าถ้าจะขอบอกกันก่อนเออ
ก็เคยมีแง้มๆอยู่นะแบบหมายถึงว่าเคยคุยกันเล่นๆว่าแบบ
เออ
ไม่ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เพราะคุณไม่เคยโดนไงเออ
เพราะไม่เคยโดนไงแล้วก็แบบแต่แต่เข้าใจว่าถ้าโดนอ่ะมัน moment มันก็คงมันก็คงตกใจมากอะไรอย่างเงี้ย
มีแซวกับเขาไหมคะบอกถ้ามามาคอนเสิร์ตสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
มีมีบอกแต่ไม่ได้บอกเขาบอกเพื่อนสนิท
อ่า
อืม
ฝากไปบอก
ใช่ผมเลยแกต้องไปสืบมานะอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้แบบเราเป็นวันที่เราไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีซีนในฝันที่แบบเคย plan ว่าอยากแต่งงานอยากขอแบบนี้
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นคือแบบไม่อยากคาดหวังอะไรแต่ว่าแบบ พี เอส ผู้จัดการแบบพี่น้องเลขาแล้วก็เพื่อนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ เขาจะคุยอะไรกันไม่รู้เวลาเราไปเข้าห้องน้ำ
อืม
คือกลับมาเขาจะ เขาจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่เซอร์ไพรส์นะไม่เซอร์ไพรส์นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะมีความรู้สึกทุกคนก็อาจจะมีคุยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แหวนต้องใหญ่ไหมคะ
ไม่ต้องหรอกสมัยนี้เราเรา happy แล้ว
เออ
เคยโดนทักไหมครับว่าแต่งปีไหนจะดีแต่งปีไหนจะเลิศอย่างเงี้ยจะปัง
อืม ไม่มีไม่มีเลิกสะดวกใช่
อืม
แล้วจริงตัวเอง
มินมินไม่ไม่ใช่สายมูใดๆทั้งสิ้น
อืม
แล้วจริงมี plan ในใจไหมว่าแบบเอ้ยปีนี้อยากแต่งงาน
ไม่มีนะใช่ยังยังไม่คือเป็นแบบเคยตั้งไว้ว่าตอนอายุยี่สิบสองจะแต่งงาน
เพิ่งเรียนจบ
ยี่สิบสอง
คือเลยมาไกลมากแล้ว <laughs> เคยตั้งไว้ว่าตอนเด็กๆไงเราอุ้ยฉันจะแต่งงานยี่สิบสองยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเลยมาไกลมากแล้วมันมันหมดยุคเพ้อฝันไปแล้วอ่ะเออมันก็เลยเหมือน realistic มากตอนนี้ก็เลยเป็นแบบ สบายๆแบบเออถ้ามันดีมันก็ดีอ่ะมันก็จะเดินไปตามธรรมชาติของมันอะไรอย่างเงี้ย
เขาคลั่งรักไหมครับคุณ
ก็คลั่งนะ
อืม
เออ
คุณคลั่งกลับไหมครับ
<laughs> ก็ต้องมีบ้างเออก็ต้องมีบ้างเดี๋ยวมินตกตึกนะเออ เขินตกตึกเงี้ยเป็นข่าว
เอ้ยอย่างพี่มินสนิทสนมกันเวลาเรียกกันเรียกยัง
อืม
เออเนี่ยเขามี
ไงคะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เรียกแทน
มีหลายชื่อมากเออเลือกเพื่อนก็มีบางทีเวลาเรียกเขาเพื่อนก็จะโดนตีเหมือนกันเพราะเพราะตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง
เออ เออแล้วเปลี่ยนเป็นเรียกอะไรครับแล้วเปลี่ยนเป็นเรียกอะไรครับคุณ
มันก็ต้องเรียกกันสองคนสิ
อย่างนี้เหรอ
ทำไมจะไปเรียกด้วยล่ะ
มีที่รักบ้างไหม
มีมีบ้างค่ะมีหลุดหลุดเหมือนกัน
โอเคครับคุณ
เอ้ ย
ให้อินเสิร์ตหน่อยคุณ